วันที่ 9 เดือน 9 พวกเราอย่าช้ารอรี วันที่ 9 แล้วครับ จะรู้ชะตากรรมของทักษิณชินวัตร คดีติดคุกทิพย์ป่วยทิพย์ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจ แก่นแท้ของคดีนี้จับให้ถูกจุดกันเสียก่อนจะได้ไม่เขว เป็นคดีที่ชาญชัยอิสระเสนารักษ์พยายามครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งแล้วครั้งเล่า จนมาจบในครั้งที่สาม ร้องต่อศาลว่าข้าแต่ศาลที่เคารพ ข้าพบว่า กระบวนการบังคับโทษให้ทักษิณชินวัตรติดคุกตามคำพิพากษาของศาลตามหมายขังของศาลยังไม่ได้รับการปฏิบัติอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ จึงมาร้องเรียนและขอให้ศาลตรวจสอบเรื่องนี้ ครั้งที่หนึ่งศาลยกครั้งที่สองศาลยกบอกว่าชาญชัยเธอไม่ใช่ผู้เสียหายในคดีนี้ ครั้งที่สามศาลบอกเอาอีกครั้งละกันชาญชัยเธอไม่ใช่ผู้เสียหายในคดีนี้แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องอำนาจโดยตรงของศาล ศาลจึงเปิดการไต่สวนเรื่องนี้ ว่าตกลงเมื่อศาลมีคำพิพากษาสั่งจำคุกทักษิณชินวัตร8 ปีทักษิณใช้สิทธิ์ถวายฎีกาจนได้รับพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานอภัยลดโทษเหลือโทษ1 ปี ราชทัณฑ์และเรือนจำคุณได้กระทำการบังคับโทษอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ถูกต้องแล้วหรือไม่ ศาลเรียกเลย อะผบ.เรือนจำมาสิ พยาบาลในคืนที่คุณตัดสินใจส่งนักโทษชื่อทักษิณชินวัตรไปชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจมาสิหมอมาสิ เบ็ดเสร็จจากต้นทางก็มาที่ปลายทางอ้าว โรงพยาบาลตำรวจมา วันที่ 9 กันยาทุกอย่างจะกระจ่างชัด ว่าตกลง ทักษิณเคยติดคุกหรือไม่ การที่อ้างว่าป่วยจนไม่ต้องอยู่คุก ไม่ต้องอยู่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ ทั้งที่เป็นโรงพยาบาลใหญ่500 เตียง ดูแลคนความดันสูงไม่ได้ ดูแลคนในออกซิเจนในเลือดต่ำไม่ได้ ต้องส่งไปโรงพยาบาลตำรวจและชั้นที่อยู่เป็นห้อง VIP ที่ระเบียบราชทัณฑ์ไม่อนุญาต เสรีพิสุทธิ์ไปเยี่ยมบอกชุดผู้ป่วยก็ไม่ได้ใส่ กินข้าวเหนียวมะม่วงกินน้ำส้มคั้นมีคนเข้ามาเติมน้ำส้มคั้นให้ได้ด้วย 9 กันยายนนี้จะได้เห็นกัน มันจะเป็นวันอวสานของทักษิณชินวัตรและตระกูลที่ควบคุมการเมืองประเทศไทยมานานตระกูลนี้หรือไม่ โปรดติดตามครับท่านผู้ชมครับ